สวัสดีครับกลับมาพบกับผมในช่องไร่สามพี่น้องเกษตรผสมผสาน อ่ามื้อนี้ก็ เริ่มฤดูกาลเกี่ยวข้าวกลาง มื้อแรก ก็เริ่มเปิดศักราชใหม่แล้วของฤดูกาลข้าวกลาง รวมแปลงนี้ก็หาไร มีอีกแปลงหนึ่งติดกันเจ็ดไร่
เขาเกี่ยวว่าถึงสองชั่วโมงหาอะไร
อีกอีกมื้อนี้สิมีอยู่สามสามเจ้า ก็เจ้าที่สามก็ประมาณไร่กว่าสองไร่ ก็ เริ่มเข้ากลางอย่างเป็นทางการ พร้อมแล้วครับ
ปิดจบไปกันเลย
รับชมเลย
ทำมาทงที่สองแล้ว พูดยากไปเลยห้องนี้ เหลืองว่าสัน <laughs> มึน มึนตะเลิดลง เริ่มฤดูกาลเขากลางแล้ว แต่เขาดอเขาปิดจบที่สองร้อยไร่ เขาบ่ได้พักเลย เกี่ยวเขาดอมือสุดท้ายวันที่สิบเก้าตุลาคม วันนี้วันที่ยี่สิบสองตุลาคมเริ่มเข้ากลางแล้ว ปิดจบที่สองร้อยไร่จ้าขอบคุณลูกค้าค่ะ เกี่ยวง่ายเขากับเกี่ยวแล้วไว้
ว่าเจ้าคือใส่แต่แนวเดียวเกี่ยว
ชอบเลยแบบนี้ เขาโคตรงามค่ะงามเนี่ย เนี่ยหมากเยอะมาก ไปเกี่ยวท่องไหนก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ
หลายบ่จ้างคน
เขามีพนักงานเก็บขอบ สองคน ครอบครัวเดียวกันนี่แหละธุรกิจครอบครัวนะ แม่เก็บขอบให้นั่นเดี๋ยวหนูจะเก็บขอบให้นี่ เขางามงามสีให้เต็มกระจกกระโดดแล้ว ก็เสร็จแล้ว อยู่ตรงนี้สิบกว่าไร่ รวมแล้วประมาณสิบสองสิบสามไร่ เขาเหลือให้นี่แล้วเขาก็สิแล้วแล้ว เขาจะไปต่อทงที่สาม ตอนนี้น่าจะบ่ายสามแล้ว เหลือเกี่ยวให้นี่แล้วก็อีกให้นึงทางนั้นพอดีเขาแล้ว คนขับยกนิ้วให้ละม่วนคักมือนี่เกี่ยวเขา เขาบ่ล่มเกี่ยวง่าย ไปเส้นนี้เขาก็จะไปเก็บขอบแล้วรถเกี่ยวก็จะไปอีกให้หนึ่ง พนักงานเก็บของเขาก็สิเริ่มลุกละ เขาก็สิไปเบิ่งขอบ กับเกี่ยวคู่ใจของเขา นี่ ต้นเดียวเขาก็ต้องเกี่ยวเอาละขึ้นไปละ ไปเขาอีกให้นึง แล้วก็นี้อีกให้นึงแล้วก็เสร็จ เราจะไปต่อกัน บาย เสร็จแล้วจ้า สิบกว่าไร่
โอ้บัดนี้
เราจะเอาข้าวไปเทกันนะจ๊ะ
โอ้ย เป็นโรคขาดอาหารตาย
ตอนนั้นที่บอกว่า บ่ายสามแล้วยังไม่บ่ายสามนะคะวันนี้เราเกี่ยวเสร็จไวมาก ตอนนี้บ่ายสามค่ะ เพิ่งบ่ายสาม ตอนที่บอกจะบ่ายสองประมาณสามสิบกว่า <laughs> จ้า เราจะเอาไปเทกันนะคะ พี่เพิ่นจะปลูกอ้อยไว้ นี่กล่องหนึ่งที่เข้ามาเท กล่องแรก หน้าแปดไร่ได้ประมาณสองอุ่มอะจ้ะ นี่เลย ตอนนี้บ่ายสาม
ครับ
ใช่ เสร็จไวมาก
ตัวจะม่วง
เที่ยง เป็นนะ
เยี่ยม อันนี้เหลืออีกแปลงหนึ่ง
ประวัติศาสตร์เขียนมีนี่นะ ก็เขาฟังงู
อ่ะ วันนี้ก็ได้สองแปลงแล้ว ก็ได้สิบสามสิบสี่ไร่ เอาส่วนคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องด้วยนะครับเด้อ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับ